ยังไงจะดอกนี้เออเออทะลุปุโป่งยิงไปจ้าคูณสองคูณสี่ไปแล้วจะคูณแปดไปอีกเออยังไงจ้ะโอ้โหสุดยอดกราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านเลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องวงการบันเทิงนั่นเองจ้า และวันนี้เราจะมารีวิวเกมการดวลล่าค่าหัววะซ่านเออยิงกันปิ้วปิ้วปิ้วไปเลยจ้า ยังไงจ้ะไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ และเราเติมเครดิตกันมาด้วยงบห้าร้อยบาทนะจ๊ะเริ่มกันที่ bet สามสิบ สิบหมุนเทอร์โบอีกเช่นเคยจ้ะไปจะไปเออคิวมาเออทารุปุโป่งยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะมือปืนของเราเออยิงยิงกันหน่ำยิงกันหน่ำเออเออลุ้นไปลุ้นไปเอ้ยคูณสองไปเลยจ้ายังไงจ๊ะจังหวะนี้เออไหลมายาวๆไหลกันมายาวๆจ้า เฮ้ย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 เข้า scatter ไปเลยจ้า เออหมุนฟรีสิบไปเลยจะหมุนฟรีสิบจ้ายังไงยังไง ขอไหลแรงๆหน่อยจ้า ดอกนี้เออคูณสิบหกไปแล้วจ้าเออคูณสามสองไปวัดซ่านยังไงยังไงดอกนี้เท่าไหร่จ้ะสองพันสองร้อยสามสิบสองบาทจ้าเอ้ย ให้มันได้อย่างนี้พี่จ๋าให้มันได้อย่างนี้เออไปเหลืออีกแปดหมุน เหลืออีกเจ็ดหมุนไปจะไปเอ้ย เฮ้ยคูณแปดไปแล้วคูณแปดไปแล้วยิงกันหน่ำยิงกันหน่ำเออ เหลืออีกสี่หมุนจะเหลืออีกสี่หมุนยังเหลือยังเหลือคูณแปดเอ้ยเฮ้ยคูณสิบหกเว้ย คูณสิบหกเว้ยเฮ้ยเท่าไหร่จะหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทเฮ้ย scatter เข้าไหลรัวๆจ้าไหลรัวๆเฮ้ย ยังไงยังไง ยังไงเออยังไงเฮ้ย เกินไปเกินไปเกินไปเธอ ต่อ scatter หรือเปล่าจ๊ะเอ้ย ต่อหรือเปล่าจ๊ะต่อหรือเปล่าจ๊ะเฮ้ยต่ออีกสิบไปเลยจ้าสุดยอด เข้า scatter ดอกนี้นี่คือไหลรัวๆมากจ้าไหลรัวๆมากจ้าเฮ้ย เท่าไหร่จะแปดร้อยสิบหกบาทเด้อเฮ้ย สุดยอดจ้ะพี่สุดยอด ไปไปเหลือๆไปไปไป สุดยอดไปเออ เหลืออีกห้าหมุนเหลือๆแล้วจ้าเหลือๆเฮ้ยเหลือๆไปเลยจ้า และเช่นเคยนะจ๊ะคลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะจ๊ะ ถ้าใครเกินกว่าสิบแปดปีแล้วสนใจจะตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นจ้าเออ ห้าพันห้าร้อยแปดบาทจ้า สุดยอด อ่า ไปจ้า ไปจ้า คิวเรียง คิวเรียงมา คูณสอง เอ้ย สุดยอด คูณสี่ เฮ้ย คูณแปด ยังไง ยังไงจ้า ดอกนี้ หกร้อยสามสิบสามบาทจ้า เอ้ย เปลี่ยน bet กันดีกว่าจ้า ไปกันที่ bet หนึ่งร้อยบาทจ้า เออ สิบหมุนเทอร์โบไปเลย สิบหมุนเทอร์โบไปเลย เออ เฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เออ ยิงให้มันแบบแรงๆไปเลยจ้ะ ยิงให้มันทะลุไปเลย เฮ้ย เหลือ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 ดอกนี้เท่าไหร่จะ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท วู้ สุดยอด ไปจ้าไป เฮ้ย ต่ออีกสิบดีกว่า ต่ออีกสิบหมุนเทอร์โบเลยจ้า กับ bet ร้อย เออ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เออ ไปจ้า ไปจ้า เออ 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 ไปต่ออีกสิบ เออ ไปไป กดทีละสิบนี่ไม่ใช่อะไรนะ กลัวไม่มีอะไรทำ อืม เฮ้ย เฮ้ย เท่าไหร่จะ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สุดยอดจ้ะพี่จ๋า ไป ไป ตอนนี้บวกอยู่ สองหมื่นสี่พัน แล้ว เข้า scatter อีกรอบหรือเปล่าจ๊ะ พี่ เข้า scatter อีกรอบนึงหรือเปล่าจ๊ะ เอ้ย เฮ้ย ไม่เข้านะจ๊ะ อาไป เข้าหรือเปล่า เข้าแล้ว จังหวะนี้ เฮ้ย ไม่รอด ไม่รอดจ้ะ ไม่รอดไปหรอก ไป หมุนฟรีอีกสิบหมุนจ้า เฮ้ย เข้ารอบนี้ขอแรงๆพี่ เข้ารอบนี้ขอแรงๆ ขอแบบแรงๆรัวๆ เพิ่มหรือเปล่า ไม่เพิ่ม เอ้ย ไปจ้า โอ้โห คูณแปดเต็มกระดาน เฮ้ย คูณสิบหกอีกเต็มกระดานเช่นเคย ยังไงจ้า หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบบาท โหย สุดยอดจ้ะพี่จ๋า ไหลดีมากจ้ะ ไหลดีมากจ้ะเกมนี้ โหย สุดยอด สุดยอด ไป ไป รัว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 เอ้ย เออ เฮ้ย คิวมาโคตรบาน สุดยอด นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทจ้า สุดยอดจริงๆ เข้า scatter รอบนี้นี่เอารวยเลยจ้ะ โห สุดยอด เกินไป เกินไป คุณพี่เกินไป สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สุดยอดเลยอ่ะ ไหลรัวๆจ้ะ ไหลรัวไม่พอไหลแรงด้วย สุดยอด สุดยอด เออ ไม่มีอะไรมาต้าน เท่าไหร่ทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน จ้ะ โห เข้า scatter รอบนี้สุดยอดเลยนะจ๊ะเนี่ย เออ เออ สามหมื่นห้าสิบบาทโอ้ยสุดยอดอ่ะ เกินไป เกินไป เกินไปจ้า
และเงินรางวัลรวมที่เราเล่นได้ทั้งหมดวันนี้ แปดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า บาทจ้า และถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจจะตามนะจ๊ะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะ และวันนี้ลากันไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ยูฮู บ๊ายบาย